เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 14 นาฬิกา นายสมศักดิ์ วงศ์คำ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง พร้อมคณะทำงานสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง และสื่อมวลชนลงพื้นที่สำรวจวิหารเก่าแก่กว่า100 ปี ณ วัดหนองเต่า ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายสมศักดิ์ วงศ์คำ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า วัดหนองเต่า หรือวัดหลุมเต่า ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดร้าง ตั้งอยู่ในท้องทุ่งพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีพื้นที่ 3 ไร่ 14 ตารางวา ปัจจุบันมีนายบุญชูแป้งนวล อายุ 63 ปี เป็นผู้ทำสัญญาเช่าในพื้นที่ สถานที่แห่งนี้มีโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง คนในท้องถิ่นเรียกว่าวิหารแกรบ เป็นวิหารขนาดเล็กสำหรับประดิษฐานเฉพาะรูปเคารพหรือองค์พระปฏิมา คาดว่าเป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระไตรปิฎกและพระภิกษุนั่งสมาธิเจริญภาวนา ไม่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา เพราะพื้นที่คับแคบ ฐานเอนโค้งแบบท้องสำเภา ศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย ก่ออิฐถือปูนจากฐานถึงหลังคาด้านบน ช่วงกลางหลังคาพังทลาย แต่ช่วงมุกหน้าและมุกหลังยังคงเห็นแผ่นอิฐก่อลดหลั่งแทนแผ่นกระเบื้องอย่างชัดเจน มุกหน้าเอ็นเอียงทรุดโทรม มุกหลังเหลือลวดลายปูนปั้นบัวแดง ประดับหัวเสาสี่เหลี่ยม ภายในก่อเป็นช่องโค้งทรงสามเหลี่ยม เพื่อประดิษฐานรูปเคารพมีความกว้างและสูงแทบจะจรดหลังคา ซึ่งคาดว่ารูปเคารพนี้เป็นปางยืนขนาดใหญ่ แต่ปัจจุบันไม่มีรูปเคารพ คาดว่าจะสูญหาย และวิหารทรุดโทรมจากภัยสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2
ต้องดู
พอคาดคะเนได้ไหมครับว่าวัดเนี่ย
ไม่ได้ครับผมคาดคะเนไม่ได้ต้องดูสภาพ ดูก้อนลักษณะของก้อนอิฐ นะเพราะว่าก้อนอิฐแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย จะมีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาจะตอบได้ว่าก้อนอิฐนี้เนี่ยจะพ.ศ.ไหน ประมาณไหนเราถึงจะคะเนอายุได้นะ แต่ ลักษณะก้อนอิฐนี่น่าจะมีอายุพอสมควรนะเพราะว่าเป็นลักษณะก้อนอิฐที่ใหญ่ไม่เล็กเหมือนเราใหญ่แล้วก็กว้าง นะ แล้วก็ดอกเนี่ยโดนต้นโพล้อมรอบ ค่อนข้างเยอะซึ่ง ถ้าไม่แข็งแรงจริงเนี่ยจะอยู่ขนาดนี้ไม่ได้นะ แสดงว่านี่เป็น ของที่มีอายุเก่าแก่พอสมควร ที่ทางเรา จะต้องตรวจสอบดูว่าเป็นที่เท่าไหร่แล้วก็ จะต้องประสานไปทางกรมศิลป์ เพื่อที่จะขึ้น ให้เข้ามาดู ถ้าเข้ามาดูแล้วก็ อาจจะขึ้นเป็นทะเบียนวัตถุโบราณนะครับ อีกรอบหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง จะนำข้อมูลเสนอต่อกรมศิลปากร เพื่อลงพื้นที่สำรวจและขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน วิหารแบบนี้หาชมได้ยาก นับว่าเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ที่มีค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงสืบต่อไป สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน